ก็กะแค่ประมาณเนี้ยน้ำน่าจะได้แล้วอะไรเงี้ยเร่งประมาณเนี้ยแต่จริงๆแล้วมันจะคลาดเคลื่อน
อันนี้ทำไมต้องมาทำจุดดักจับอากาศตรงเนี้ยปะ
ก็ตรงนี้มันจะเป็นทางขึ้นพอดีบอกเป็นจุดที่สูงที่สุดของแปลงเอาง่ายๆพอขึ้นมาปุ๊บก็จะมาเจอตรงนี้เลย
อืม
ทีนี้มวลอากาศจากด้านล่างตอนที่น้ำดันมาในตอนแรกเนี่ยมันก็จะมาสะสมอยู่แถวๆเนี้ย แล้วเวลาปิดปั๊มใช่ปะเวลาน้ำดูดกลับเนี่ยท่อตรงเนี้ยถ้าไม่มีแอร์วาล์วนะแฟบเลยเป็นแรงดูดกลับลงไปทางด้านชันๆน่ะเห็นนะ
อ่า
วิ่งลงไป มันจะเกิด vacuum เสร็จปุ๊บถ้าเกิดเราไม่ติดแอร์วาล์วดึงอากาศกลับเข้ามานะปั๊ม
หนูเห็นมีคนเอาคลิปนั้นมาให้ดู
ต้องถูกต้องถูกต้อง
ท่อแฟบเลย แล้วตอนแรกมันก็มีแอร์วาล์วอยู่แล้วแล้วป้ามา
ใช่
ทำจุดดักจับอากาศทำไมอะคะ
ต้องการที่จะยกเพื่อติด pressure gauge ด้วยผมอยากดูแรงดันฝั่งเนี้ย ว่าเวลาน้ำจ่ายเข้าแปลงปาล์มแปลงใหญ่เนี่ยมันมี
อ๋อ
pressure เท่าไหร่
อืม
นั่นแหละเหตุผลเลย พอยกขึ้นมาที่สูงเนี่ยอากาศมันก็จะลอยจากที่ต่ำขึ้นมาที่สูงพอมาตรงนี้ปุ๊บ อากาศก็จะมาก่อนถูกปะเราก็ใช้แอร์วาล์วเนี่ยขับอากาศออกไปปุ๊บฝั่งเนี้ย ผมก็จะติดเป็น pressure gauge เพราะว่าผมอยากรู้แรงดันที่เข้าแปลงปาล์มเนี่ยมันมีเท่าไหร่ และแรงดันการใช้งานจริงที่ผมโอเคอ่ะมันคือเท่าไหร่ ผมก็เลยต้องติด pressure gauge ไว้เอาไปดูว่าต้นทางเราเร่งเท่าไหร่แล้วขึ้นมาตรงเนี้ยได้เท่าไหร่แล้วเข้าแปลงเนี่ยมันไปเท่าไหร่เราก็จะต้องเซตค่าพวกเนี้ยครับให้มันเพียงพอต่อการใช้งานเพราะว่าถ้าเกิดเราเซตค่าตรงแล้วเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเราใช้รอบเครื่องเท่าไหร่เราถึงจะทำน้ำได้สมบูรณ์คือบางคนไม่มีเครื่องวัดอย่างเงี้ยครับเขาเร่งเขาก็กะเอาถูกก็กะแค่ประมาณเนี้ยน้ำน่าจะได้แล้วอะไรเงี้ยเร่งประมาณเนี้ยแต่จริงๆแล้วมันจะคลาดเคลื่อน
ก็คือสุดท้ายแล้วป้าต้องไปดู flow meter ในแปลงปาล์มถูกไหมว่า
ถูกต้อง
flow meter น้ำไหลกี่ลิตรต่อชั่วโมงนี่ก็มาดูว่าที่แรงดันว่าที่น้ำที่ป้าต้องการฝั่งนู้นอะใช้แรงดันเท่าไหร่
ใน main อะใน main ใหญ่เนี่ยมันต้องใช้แรงดันเท่าไหร่
อ่า
น้ำถึงจะเพียงพอต่อการใช้งานในแปลงปาล์มจริงสมมุตินะครับว่า pressure เนี่ย2บาร์ใช่ไหม2บาร์และในปาล์มเนี่ยใช้งานได้แบบ perfect เลยทีเนี้ยเราก็ไปดูหน้าเครื่อง
อืม
ว่าเราเร่งเครื่องเท่าไหร่ถึงได้ pressure ตรงนี้ที่2บาร์ในเรื่องท่อแตกแรงดันหายอะไรอย่างเงี้ยสมมติถ้าเกิดแรงดันตรงเนี้ยมันหายไปในขณะที่เราเร่งรอบเท่าเดิมเนี่ย
อ่า อืม
มันจะมี2สาเหตุ1กองตัน2มีการชำรุดเสียหายภายในแปลงเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องหาให้เจอแต่พอเราติดเกจวัดแรงดันตัวเนี้ย
อืม ดัน
เราก็จะรู้เลยว่ามันรั่วนะจุดไหน
รั่วนะตรงนู้นแน่นอน
แน่นอนแน่นอนอันนี้คือล็อกได้เลยครับอันนี้คือล็อกได้เลยคือแบบเราไม่ต้องเดินหาตั้งแต่แรกเฮ้ยรั่วตรงไหน
อืม อืมไม่ต้องเดินหาทั้งแปลง
ก็คือ เราจะย่อพื้นที่ให้มันแคบลงเพื่อที่จะหาและในแปลงเนี่ยมันก็จะมีเกจวัดแรงดันและแอร์วาล์วอีกเนี่ยเราก็ไปแยกย่อยได้อีกเนี่ยทีนี้เราจะรู้แล้วว่าตรงไหนมันรั่วที่ผมต้องทำแบบนี้ก็เพราะแบบเนี้ยครับ
อืม อ่า ไม่ใช่เพราะว่าตัดหญ้าแล้วจะโดน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวยกขึ้นมาติดวาล์ว
มีคนแซวนะคะว่ายกขึ้นมาเพื่อตัดหญ้าแล้วไม่โดน
ยกขึ้นมาเพื่อตัดหญ้ายกขึ้นมาเพื่อตัดหญ้าจะได้ไม่โดนวาล์วเงี้ยสำหรับผมไม่ใช่ครับมันใช้ได้ล้ำลึกกว่านั้นเยอะ
อืม จริงๆมันอาจจะไม่จำเป็นขนาดนี้ก็ได้นะธรรมดาก็ใช้ได้ปะ
ไม่จำเป็นสำหรับคุณแต่มันจำเป็นสำหรับผมมากๆนะ